เซรั่มตัวนี้นะคะ ช่วยในเรื่องหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขนทำให้ผิวชุ่มชื้น ผิวแบบใครที่ผิวขาดน้ำเนี่ยทำให้ผิวชุ่มชื้นค่ะ แล้วก็แบบริ้วรอย แล้วก็รอยดำรอยแดงอ่ะ ดูจางลงนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ ใครเป็นสิวนะคะใช้ได้นะคะ เพราะว่าเขานะคะเป็นสูตรอ่อนโยนเด้อ บ่ต้องห่วงเลยแบบเฮ้ยใส่แล้วหน้าใส่แล้วมันสิ หน้าสิแบบพังบ่อิหยังสิแบบว่าให้เป็นคนแพ้ง่ายอยู่ บ่ต้องห่วงจ้ะเพราะว่าเพิ่นน่ะเหมาะกับทุกสภาพผิวจ้ะแบบสูตรอ่อนโยนเด้อนี่เด้อสูตรอ่อนโยน บ่ต้องห่วงเลยไผเป็นสิวนี่ใส่โลดอีหลี ที่สำคัญอาจจะมีคนแพ้น้ำหอม ไม่มีน้ำหอมนะคะ ไม่มีกลิ่นเลย เซรั่มจุฬานะคะปราศจากพาราเบน แอลกอฮอล์แล้วก็ซิลิโคนนะคะ คือแบบใช้ได้เลย ใครที่เป็นสิว ใครที่แบบกลัวแพ้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวเลยนะคะ